เอ้ย candy อ่ะเอ้ยนี่มันหญ้าเจ็บขาจริงๆเดินไปอีกนะเสียงหนูช่างมันดีจะต้องเวิร์นให้วิ่ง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 เฮ้ยไอ้หนูมีไหมเนี่ยไม่งั้นถ้าไม่มีเดี๋ยวดีก็จะต่อยมันเลยถ้าเจอ ทั้งขวดทั้งต่อยทั้งกัดแล้วก็ขี่หลังไปด้วยเฮ้ยแอบก่อนแอบก่อนเผื่อเจอหนูเฮ้ยไม่มีแล้วออกไปแล้ว เอ้ยต้องมองด้วยเผื่อมีเพราะ candy เนี่ยกลัวมากๆเพราะว่าเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะเจอหนูยังไงล่ะพอดีไม่รู้ว่าหนูเนี่ยมันจะออกมาตอนไหนวิ่งวิ่งวิ่งจนกว่ากะยาย่าจะเจอเรา มา แอบก่อนเฮ้ยพี่พี่เจอหนู วิ่ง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 แล้วจะต้องดมหนูก่อน เอ๊ะเห็นอะไรเมื่อกี้เท้าอะไรอ่ะ candy ออกไปดูดีกว่า นี่มันอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เหมือนเหมือนมีคนเดินมาเลยอ๋อไม่มีใครอ่ะ เอ๊ะ candy ลื่นอ่ะใครก็ได้ช่วยดีแต่แต่ไม่เป็นไรดีทำได้ ใบไม้นี่มันกองขยะดีไม่ชอบเลยนี่แดงกว่าเพราะเดี๋ยวเนี่ย candy ก็ต้องถูกเจอแน่